ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับก็วันนี้ผมพามาดูหน้างานที่จังหวัดนครนายกนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับมีขนาดทั้งหมดประมาณ 10 ไร่นะครับ เดิมเนี่ยเราเคยมาทำไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณเดือนสิงหา นะครับ ปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ เราเคยมาทำครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่เคยติดตามตั้งแต่แรกนะครับ จะเห็นนะครับว่าคลิปนี้นะครับที่เราเคยมาทำนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ คือตอนที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดน้ำท่วมนะครับ คือบริเวณนี้นะครับมันลุ่มนะครับ เป็นพื้นที่ลุ่ม แล้วก็คือทางตอนแรกที่ทำไปเนี่ยทางเจ้าของที่เองเขาก็ ยังไม่ได้เจอปัญหาเรื่องน้ำขังอะไรนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะปลูกต้นไม้นะครับ พอเขาปลูกต้นไม้ไปแล้วช่วงนั้นเนี่ยหลังจากนั้นไปเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยฝนมันตกนะครับ แล้วกลายเป็นว่าน้ำมันขังนะครับ น้ำมันขังรอบเลยนะครับทำให้ต้นไม้ที่ลงไปเนี่ย แช่น้ำนะครับ แล้วก็เน่าตายนะครับ ทีนี้นะครับก็เลยมาทำการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือทำปั้นคันในเพิ่มขึ้นมานะครับ คันในก็คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะกว้างประมาณ 2 เมตรนะครับ สูงขึ้นมาจากเดิมประมาณ 1 เมตรนะครับ เพื่อยกระดับนะครับ ไม่ให้น้ำมันท่วมนะครับ ทีนี้ ก็จะมีการ ปั้นคันนารอบในนะครับ เป็นคันนากว้างประมาณ 2 เมตร สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการขุดร่องนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นการขุดร่องนะครับ เพื่อที่จะปลูกต้นไม้บนหลังคันนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยถ้ามาเนี่ยก็จะได้ไม่เจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ ก็จะได้ปลูกต้นไม้ไว้บนหลังคันนะครับ แล้วก็มีร่องไว้เก็บน้ำนะครับ แล้วก็จะได้เก็บน้ำได้เยอะนะครับ เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะมา เอาต้นไม้มาลงอีกทีหนึ่งนะครับ คือตอนแรกก็ลงไปแล้วนะครับ แล้วเจอปัญหานะครับ น้ำก็เลยท่วมแล้วก็ต้นไม้ก็เลยตายนะครับ และบริเวณตรงนี้เดิมก็จะเป็นบ่อเลข8นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้มีการขยายเพิ่มนะครับ ขยายบ่อเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็มีการขุดบ่อเพิ่มนะครับ ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัก เป็นคลองรอบบ่อเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้เก็บน้ำได้เยอะขึ้นนะครับน้ำที่เนี่ยนะครับ จะเป็นน้ำที่มาจากน้ำฝนเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ได้มีน้ำอย่างอื่นเข้ามาเลยนะครับ เป็นน้ำธรรมชาติล้วนๆนะครับ จะถูกกักเก็บไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ระบายออกไปไหนนะครับ ทีนี้พอนั่นแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอย่างเงี้ยนะครับ ปล่อยไว้นานๆนะครับ มันจะท่วมนะครับ เขาก็เลยหาวิธีจัดการใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับ คือตอนแรกเนี่ย ก็มีชาวบ้านมาแนะนำนะครับ ให้ทำการยกคันนะครับ แล้วก็ปลูก แต่ว่าตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาอะไร ก็คิดว่าคือทางเจ้าของที่เองเขายังไม่ได้เจอปัญหาเรื่องตรงนี้นะครับ เขาก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ พอมาเจอปัญหาเขาก็เลยมาปรับแก้อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้บริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นะครับสำหรับทำนานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณงานกว่าๆตรงนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ผมมีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผมไปทำโคกหนองนาให้เขานะครับ แล้วก็เมื่อล่าสุดเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปนะครับ นาที่เขาทำไว้นะครับ ถ่ายรูปให้ผมดูว่าเนี่ยที่ทำไว้เนี่ยตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะ แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะมากนะครับ ข้าวก็ประมาณ คือพื้นที่ในการทำนาเนี่ยของเขาเนี่ยก็ประมาณแค่งานเดียวนะครับ แต่ก็ได้ข้าวเยอะอยู่เขาบอกเนี่ยเขา มีข้าวกินแล้วนะสามารถอยู่ได้หลายเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ คือเราพอเราเห็นอย่างเงี้ยนะครับเราก็รู้สึก ภูมิใจนะครับแล้วก็ มันมีความสุขนะครับที่เห็นลูกค้าทำแล้วก็ได้ผลผลิตกลับมาอย่างเงี้ยนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ เดี๋ยวต่อไปทางนี้เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเอาต้นไม้มาลงนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับเดิมก็จะเป็นพื้นที่เรียบนะครับก็ได้ทำการยกนะครับยกคันนะครับขึ้นมาประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็ตักเป็นร่องน้ำนะครับเพื่อที่จะให้มีที่เก็บน้ำได้เยอะนะครับจะได้เก็บน้ำได้เพิ่มนะครับเมื่อฝนตกนะครับแล้วก็ต้นไม้ก็ ปลูกบนที่สูงนะครับจะได้ไม่เจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับที่ขุดเพิ่มมาใหม่นะครับคือช่วงนั้นรถก็ขุดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมเอง ไม่ได้ติดกล้องมานะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายเอามาให้ชมตอนที่รถกำลังทำงาน นะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิบายให้ดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็หลักๆก็จะตักเป็นร่องสวนนะครับเพื่อที่จะยกระดับคันดินให้สูงขึ้นมานะครับจะได้ปลูกต้นไม้ได้ นะครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูก เป็นบริเวณที่ขุดบ่อเพิ่มนะครับ ดินที่ได้จากบ่อนะครับก็เอามาถมนะครับถมตรงนี้ให้รอบให้หมดเลยนะครับให้สูงขึ้นมาจากพื้นเดิมประมาณ1เมตร นะครับ ก็ บ่อน้ำนะครับหรือร่องน้ำต่างๆนะครับได้ถูกเชื่อมถึงกันหมดนะครับโดยการฝังท่อนะครับให้ น้ำเนี่ยถึงกันหมดทุกจุดนะครับน้ำในรอบที่แปลงนี้นะครับ จะทั่วถึงกันหมดนะครับไม่ว่าจะจากบ่อนะครับหรือจากร่องน้ำเข้าบ่อตามจุดต่างๆนะครับจะทั่วถึงกันหมดนะครับ แล้วก็พอเราทำแบบนี้แล้วนะครับที่ตรงนี้ก็จะสามารถเก็บน้ำได้เยอะขึ้นนะครับตอนนั้นที่ผมได้ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดภาคอีสานที่จังหวัดมหาสารคามนะครับก็ได้ไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับได้ไปดูวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านที่นั่นนะครับก็ ผมรู้สึกว่ามันมีความสุขตรงที่ว่าพอเราทำอย่างเงี้ยนะครับเขาได้ปลูกผักนะครับปลูกผักรอบตัวโคกนะครับตัวโคกที่เป็นโคกยกสูงขึ้นมาก็คือบริเวณรอบบ้านนะครับเขาปลูกผักรอบบ้านนะครับแล้วก็ มีพื้นที่ทำนานะครับแล้วคือคนอีสานเนี่ยนะครับเขาจะเน้นจะไป ปลูกข้าวเหนียวกันนะครับเขาจะปลูกข้าวเหนียวเนี่ยแล้วครับแล้วเขาก็จะสีนะครับสีเก็บไว้กินเองนะครับเขาจะมีเครื่องสีเล็กเนี่ยนะครับสีข้าวเหนียวเนี่ยนะครับไว้กินเองนะครับเอาไว้นึ่งกินเองนะครับแล้วก็จะปลูกผักปลูกพริกปลูกมะเขือ นะครับแล้วก็จะปลูกกล้วยปลูกมะม่วงนะครับแล้วพอนั่นเขาก็จะมา ทำกับข้าวกินเองโดยปลูกแบบเขาก็จะมีพวกชะอมมีอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ทำไข่ทอดชะอมบ้างตำ น้ำพริกปลาร้านะครับจิ้มผักจิ้มมะเขืออะไรเงี้ยนะครับผมก็ดูแล้วคือมันมีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเขาแทบจะไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนเลยนะครับเช้ามาก็ตื่นขึ้นมาก็ไปเด็ดพริกมา ตำน้ำพริกนะครับ ไปเด็ดผักเด็ดนู่นเด็ดนี่มาทำกับข้าวคือตรงนี้มันแทบจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับเขาแทบจะไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับรายจ่ายเรื่องตรงนี้ก็น้อยลงไปนะครับบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องซื้อนะครับพวกหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรพวกนี้ บางอย่างเราอาจจะต้องซื้อแต่ในเมื่อบางอย่างที่เราสามารถปลูกเองได้ทำเองได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเบานะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายลงไปนะครับผมมีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งนะครับ เขาตอนที่เขายังไม่ได้ทำสวนเกษตรเนี่ยนะครับทุกๆวันพระเนี่ยนะครับเขาจะต้องออกไปตลาดนัดนะครับแล้วก็ไปซื้อกล้วยนะครับมาไหว้ นะครับไหว้ศาลพระภูมิแล้วก็เอาไว้ไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขาจะต้องขับรถไปซื้อตลอดเลยนะครับจริงๆกล้วยหวีมันก็ไม่ได้แพงนะครับ5 บาท10 บาทนะครับแต่ทีนี้ บ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ตลาดนัดต้องขับรถออกไป5 กิโล10 กิโลอย่างเงี้ยนะครับเพื่อไปซื้อกล้วยซื้อผลไม้มาจัดโต๊ะบูชาไหว้พระตามศาลพระภูมิอะไรเงี้ยนะครับทีนี้พอเขามาทำสวนเกษตรเองนะครับเขามีกล้วยมีผลไม้นะครับไว้จัดโต๊ะบูชาไหว้ตามวันพระอะไรเงี้ยได้นะครับเขาก็ประหยัดคือประหยัดในที่นี้มันไม่ได้ประหยัดตรงที่ว่าถ้าเราไปมองว่ากล้วย5 บาท10 บาท ใครก็ซื้อได้นะครับแต่ประหยัดในที่นี้ก็คือมันลดค่าใช้จ่าย ลดเรื่องค่าน้ำมันนะครับแล้วคุณก็จะมีเวลาบางทีขับรถไปอย่างเงี้ยนะครับถ้าท่านใดที่อยู่ในเมืองเงี้ยขับรถออกไปซื้อเงี้ยต้องไปติดไฟแดงเสียเวลากว่าจะไปซื้อของเสร็จกว่าจะกลับมาเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งพอเราทำอย่างเงี้ยนะครับเราเดินเข้าไปเลยเราปลูกไว้เองหมดแล้วนะครับแล้วก็เดินเข้าไปแล้วเราก็ไปตัด นะครับแล้วเราก็เอามาจัด โต๊ะนะครับจัดใส่จานไว้ไหว้พระบูชานะครับทีนี้นะครับถ้ามันเหลือนะครับเราก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้ตรงนี้แล้วเราก็จะมีความสุขมากเลยนะครับกับตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมก็อยากให้หลายๆท่านนะครับทำแบบนี้ดูนะครับ เราก็จะมีชีวิตที่เรียบง่ายขึ้นมานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับมีคันล้อมกว้างอยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรนะครับสูงประมาณ 1.50 เมตรนะครับมีโคกนะครับมีถนนมีโคก2จุดนะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับแล้วก็มีถนนนะครับเชื่อมถึงกันนะครับแล้วก็มีบ่อเก็บน้ำนะครับแล้วก็มี พื้นที่ทำนานะครับแล้วก็มีพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้นะครับก็ถือว่าครบเลยนะครับจริงๆแล้วทางเจ้าของที่เนี่ยเขาอยู่กรุงเทพนะครับซึ่งผมก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเวลาที่ผมไปทำงานแล้วก็เจออย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ อธิบายเขานะครับว่าถ้าพี่ทำอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอพี่มาอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆนะครับเราได้กินของที่เราได้ปลูกเองนะครับแล้วยิ่งท่านใดที่ปลูกต้นไม้แล้วก็เวลาเราเดินรดน้ำต้นไม้เงี้ยมันจะมีความสุขนะครับเรารู้สึกแบบมันชิลนะครับมันได้แบบรดน้ำต้นไม้เวลาที่เราคิดอะไรเพลินๆอย่างเงี้ยแล้วเรารดน้ำต้นไม้ไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะรู้สึกเพลิดเพลินนะครับ แล้วทุกคนก็จะได้มีเขาเรียกว่ากิจกรรมครอบครัวนะครับช่วยกันปลูกต้นไม้ช่วยกันรดน้ำต้นไม้นะครับช่วยกันห่มฟางนะครับทุกคนก็จะมีกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะมีความสุขนะครับก็เนี่ยก็คือ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายๆคนยังไม่ได้เคยได้สัมผัสนะครับโคกหนองนานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับแล้วก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับในเพจ Facebook นะครับคือตอนนี้ผมจะคลิปเนี่ยจะไม่ค่อยได้ลงนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับก็เลยจะเน้นไปทางถ่ายรูปนะครับจะเป็นรูปภาพลงใน Facebook นะครับก็เข้าไปดูรูปได้นะครับใน Facebook ในนั้นจะอัปเดตมากกว่า YouTube นะครับสำหรับท่านใดที่ ดู YouTube อย่างเดียวนะครับก็อาจจะไม่เห็นว่าตอนนี้เราไปทำงานที่ไหนกันแล้วบ้างนะครับตอนนี้นะครับ หน้างานที่เรามีแต่ละจังหวัดตอนนี้ก็มีบุรีรัมย์นะครับมีบุรีรัมย์นะครับมีนครนายกนะครับมีอ่างทองนะครับมีสระบุรีนะครับมีกาญจนบุรีนะครับ5จังหวัดนะครับณตอนนี้นะครับก็แต่ละจังหวัดก็กระจายกันออกไปนะครับประมาณคัน2คันนะครับก็สำหรับท่านใดที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงตรงนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม โอเคครับสวัสดีครับ